This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราพูดถึงการหลั่งไหลเข้ามาของวิทยาการตะวันตกสู่แผ่นดินจีนนะครับในยุคของราชวงศ์หมิงต่อด้วยราชวงศ์ชิงนะครับก็เริ่มต้นนะครับจากมัตเตโอริชีโยฮันเนสเชรกนะครับแล้วก็นักบวชก็คือโยฮันเนสอดัมชาลฟอนเบลแล้วก็เฟอร์ดินานด์เฟอร์บีสครับ ทีนี้หลังจากในยุคดังกล่าวแล้วนะครับจีนเองผลัดแผ่นดินครับจากรัชสมัยคังซีต่อมาเข้าสู่รัชสมัยหยงเจิ้นและเฉียนหลงเราจะเห็นได้นะครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจีนเองนะครับ มีวิทยาการหลั่งไหลเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นกับการเรียนรู้วิทยาการเหล่านั้นมากนัก ในรัชสมัยเฉียนหลงครับได้มีการว่าจ้างภราดาเยซูอิตจากนครรัฐมิลานที่มีชื่อว่าจูเซเป้กัสซิโลนีมาทำการวาดภาพสไตล์ตะวันตกให้แก่ตัวพระองค์เอง นอกจากนี้ยังได้มีการว่าจ้างนะครับนักบวชเยซูอิตชาวฝรั่งเศสไมเคิลเบอร์นัวมาสร้างสถาปัตยกรรมตะวันตกให้กับพระราชวังฤดูร้อนหยวนหมิงหยวนด้วย ในรัชสมัยเดียวกันก็คือเฉียนหลงนะครับตะวันตกเองเริ่มต้นเดินทางเข้ามายังจีนมากขึ้นครับ ทางด้านดัตช์เองนะครับมีคณะทูตจาก VOC นะครับนำโดยไอแซคทิตซิงซึ่งเดินทางจากญี่ปุ่นเข้ามาสู่จีนด้วยแล้วก็มาเข้าเฝ้าจักรพรรดิเฉียนหลง ถัดมาไม่นานครับอังกฤษในรัชสมัยของพระเจ้าจอร์จที่3ก็ตรงกับปีที่35ของรัชสมัยเฉียนหลงปี 1793 ครับส่งราชทูตที่มีชื่อว่าแมคคาร์ทนีย์เข้าเฝ้าจักรพรรดิเฉียนหลงเพื่อถวายพระพรแซยิด60 พรรษาที่พระราชวังเฉิงเต๋อนอกกำแพงเมืองจีน งานในครั้งนั้นเรียกกันว่า McCartney's Mission ถือเป็นการเปิดประตูบานแรกก่อนชัยชนะของอังกฤษและชาติตะวันตกเหนือผู้ยิ่งใหญ่และเย่อหยิ่งอย่างราชสำนักต้าชิงด้วย ระหว่างการเดินทางไปถวายพระพรแซยิดของจักรพรรดิเฉียนหลง แมคคาร์ทนีย์และคณะรวมถึงพี่น้องตระกูลสตอนตัน วาดแผนที่ของจีนเอาไว้อย่างละเอียดยิบ แผนที่เหล่านี้ถูกพัฒนาขึ้นจนกระทั่งอีก2รัชสมัยต่อมามันถูกเอามาใช้เมื่ออังกฤษทำสงครามกับจีนในสงครามฝิ่นในปี 1840 ครับ ดังที่เราเคยเกริ่นไปแล้วครับระดับการพัฒนาระหว่างตะวันตกกับตะวันออกแตกต่างกันมากแต่เดิมครับความสามารถในการลำเลียงกำลังพลจำนวนมหาศาลข้ามภูมิประเทศไปโจมตีอีกพื้นที่หนึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ด้วยการที่โลกตะวันตกมีวิวัฒนาการสูงพวกเขามีเรือกลไฟ มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย สงครามของสองจักรวรรดิที่ห่างไกลกันร่วม 20,000 กิโลเมตรเกิดขึ้นได้ ใครมีเทคโนโลยีสูงกว่าคนนั้นก็ชนะไปและผลก็อย่างที่ทราบครับ สงครามฝิ่นครั้งที่1จีนพ่ายแพ้อย่างราบคาบครับ และรัชสมัยต่อมาคือจักรพรรดิเสียนฟง ก็พ่ายแพ้ต่อสงครามฝิ่นครั้งที่2อีกและสิ่งนั้นเองกลายเป็นจุดหักเหสู่ความล่มสลายของต้าชิงสาเหตุเพราะว่าการสั่งสมอารยธรรมกันของสองพื้นที่มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน อันที่จริงแล้วนะครับในรัชสมัยช่วงของปลายต้าชิงเองมีความพยายามพัฒนาประเทศให้ทันสมัยเหมือนกันนะครับโดยขุนนางจีนสายปฏิรูปนำโดยหลี่หงจางซึ่งเป็นข้าหลวงสองมณฑลนะครับ ตระหนักดีว่าจีนจะใช้วิทยาการเดิมของตัวเองต่อไปไม่ได้ จำเป็นต้องเรียนรู้วิทยาการตะวันตก ตัวเขาและขุนนางสายปฏิรูปอีก2คนได้กับเจิ้งกัวฝานและจั่วจงถังเดินหน้าปฏิรูปด้วยการยอมสละเงินมหาศาล ในการซื้อปืนใหญ่ฝรั่งเพื่อมาก๊อปปี้ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าการผลิตยุทธภัณฑ์ของฝรั่งนั้นทำอย่างไรอังกฤษเองโคกราคาปืนใหญ่เป็น3เท่าแต่จีนเองจำเป็นต้องซื้อและตั้งโรงงานหล่อปืนใหญ่จินหลิงในปี 1872 และตั้งโรงเรียนการทหารใกล้กับนานกิงครับ สำหรับโรงหลอมปืนใหญ่จินหลิงนะครับ จากอดีตเป็นโรงหลอมปืนใหญ่ต่อมาถูกพัฒนาครับขึ้นมากลายเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ที่มีชื่อว่าฉางอันในปัจจุบันนี้แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้จะมีขุนนางสายปฏิรูปนะครับแต่ว่าเมื่อประมุขตัวจริงของต้าชิงในเวลานั้นคือพระนางซูสีไทเฮาไม่ต้องการที่จะคัดง้างกับต่างชาติและปฏิเสธที่จะมีการเจียดงบประมาณเพื่อการป้องกันประเทศในที่สุดจีนเองก็เลยกลายเป็นคนป่วยที่ถูกย่ำยีมาตลอดนับตั้งแต่ปี 1842 คือปีแห่งการแพ้สงครามฝิ่นครั้งที่1ไม่เพียงแต่ชาติตะวันตก7ชาติที่รุมยำจีนนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นครับชาติเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าจีนแบบเปรียบเทียบกันไม่ได้กลายเป็นชาติที่หันมาย่ำยีจีนเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาเรียนรู้วิทยาการของตะวันตกได้เร็วกว่า ดังนั้นถ้ามองว่าโลกวันนั้นคือการแข่งขันในเชิงอารยธรรมช่วงนั้นคือยุคที่จีนถูกโลกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆก่อนที่จะไปที่ญี่ปุ่นเพื่อเปรียบเทียบว่ากระแสการขยายอารยธรรมตะวันตกนั้นเป็นอย่างไรกระแสการรับอารยธรรมตะวันตกของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรเราไปดูอินเดียกันบ้างครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวเองตรงกับช่วงของราชวงศ์โมกุลโดยเฉพาะของยุคของสุลต่านออรังเซบที่จักรวรรดิโมกุลมีพื้นที่ใหญ่กว่ารัชสมัยใดๆและมีสัดส่วนการผลิตโลกก็คือ 25% ของ GDP อังกฤษเองรุกรานอินเดียครับเข้าไปทางฝั่งเบงกอล ชนะสงครามปลาสีในปี 1757 ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยเฉียนหลงของจีนก่อนที่จะชนะสงครามปานิปัต และอินเดียก็ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของอังกฤษ British East India Company ก่อนที่จะกลายเป็น British Raj ในปี 1858 ด้วยสาเหตุเดียวกันเลยครับถึงแม้ว่าอินเดียจะมีอารยธรรมสูงแต่อินเดียเองเหมือนจีนคือไม่เคยคิดว่าอารยธรรมจากโลกอีกซีกหนึ่งจะเหนือกว่าตัวเองได้ถึงขนาดนั้นและโดนตะวันตกนั้นกลืนไปทั้งประเทศ หันไปมองญี่ปุ่นกันบ้างครับ เปรียบเทียบกันแล้วญี่ปุ่นเองเบื้องต้นในยุคเซนโกกุไม่ได้แตกต่างจากจีนครับเพราะในยุคโชกุนโตกุกาวะที่กินเวลา220ปีนะครับ ก็เป็นยุคโชกุนที่เกิดหลังจากยุครัฐสัปยุทธ์หรือว่าเซนโกกุซึ่งเริ่มต้นในปี 1603 ญี่ปุ่นเองก็ปิดประเทศเกือบสนิทเลยค้าขายแต่กับฝรั่งชาติเดียวนั้นก็คือดัตช์ แต่แล้วเข้าในปี 1853 คนญี่ปุ่นเองที่ไม่เคยคิดว่าจะมีคนจากพื้นที่อื่นเข้ามาท้าทายอำนาจของพวกเขา พวกเขากลับเจอนะครับเรือดำซึ่งนำโดยแมทธิวเพอร์รี่เดินทางเข้ามายังอ่าวโตเกียวบังคับให้ญี่ปุ่นในยุคของโตกุกาวะอิเอโมจิเปิดประเทศ เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็คือคิโรฟุเนะไรโกะหรือการเดินทางเข้ามาของเรือดำ เป็นยุคที่ทำให้ญี่ปุ่นนั้นเริ่มต้นตระหนักได้แล้วว่าพวกเขาจะอยู่แบบเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว การที่ฝรั่งอเมริกันเดินทางข้ามแปซิฟิก 18,000 กิโลไปยังพื้นที่อ่าวโตเกียวบังคับญี่ปุ่นให้เปิดประเทศได้นั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ ญี่ปุ่นเล็งเห็นว่ามันเป็นเพราะวิทยาการและเทคโนโลยีทันสมัยที่พาฝรั่งนั้นข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ไปบังคับให้พวกเขาเปิดประเทศได้ พวกเขาเริ่มต้นหันไปมองว่าเทคโนโลยีต่างๆเทคโนโลยีอาวุธเทคโนโลยีเรือกลไฟเป็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ ญี่ปุ่นตื่นขึ้นมาและตระหนักว่าพวกเขาจำเป็นต้องพัฒนาประเทศให้ทันสมัยเพราะถ้าไม่เช่นนั้นชะตาชีวิตของพวกเขาคงไม่แตกต่างไปจากเพื่อนบ้านในเอเชีย ด้วยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีห่างกันมากและวิสัยทัศน์ของญี่ปุ่นในเวลานั้นทำให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ ชนชั้นนำญี่ปุ่นปฏิรูปประเทศด้วยการยุติระบบโชกุนโตกุกาวะในปี 1867 แล้วอัญเชิญยุวจักรพรรดิมัตสึฮิโตะเถลิงราชศกเมจิในปีเดียวกัน 1867 ปรับโครงสร้างประเทศด้วยกรอบเวลาเพียงสั้นๆญี่ปุ่นปฏิรูปกองทัพยุติระบบซามูไรใช้เงินซื้อยุทโธปกรณ์ตะวันตกเปลี่ยนประเทศทั้งประเทศให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมที่มั่งคั่งโดยแสนยานุภาพ เข้มแข็งและอุตสาหกรรมที่มั่งคั่ง ดังที่นักประวัติศาสตร์ชี้นะครับว่าญี่ปุ่นนั้น modernize ประเทศให้ทันสมัย industrialize สร้างประเทศให้เป็นอุตสาหกรรมและ militarize หรือสร้างรัฐทหารที่เข้มแข็งพร้อมต่อกรกับผู้รุกราน ญี่ปุ่นเองปักหมุดเป็นมหาอำนาจทางทหารของโลกในชัยชนะเหนือจักรวรรดิรัสเซียในปี 1905 พวกเขาใช้เวลาเพียงแค่ 38 ปีเท่านั้นในการเอาชนะฝรั่งขาวได้ และกลายเป็นหนึ่งในชาติที่ได้เข้าไปร่วมประชุมกำหนดอนาคตของโลกหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่พระราชวังแวร์ซายอีกด้วย เมื่อเราดูชาติต่างๆแล้วจะพบว่าชาติหนึ่งมีวิทยาการมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแต่ไม่ต่อยอดไม่กระตือรือร้น อีกชาติหนึ่งตระหนักถึงภัยคุกคามกระตือรือร้นในการเดินหน้าผนวกวิทยาการอย่างเข้มข้น ในที่สุดครับปี 1931 ญี่ปุ่นชาติที่เล็กกว่าจีนไม่รู้กี่เท่า แต่พัฒนาประเทศด้วยการใช้วิทยาการตะวันตกกลายเป็นผู้รุกรานแผ่นดินจีนผ่านการรุกรานแมนจูกัว ตั้งรัฐบาลหุ่นที่มีจักรพรรดิองค์สุดท้ายของต้าชิงคือผูอีเป็นประมุข เปิดสเกลรุกรานจีนอย่างเต็มรูปแบบในอีก 6 ปีต่อมา 1937 จากปักกิ่งเรื่อยมาจนเซี่ยงไฮ้เข้าสู่นานกิงก่อโศกนาฏกรรมโดยกองพลกวานตุงในยุคของนายกรัฐมนตรีฟูมิมาโระโคโนเอะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีชื่อว่าฮิเดกิโตโจ ผลของสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับจีนในครั้งนั้นมันบอกเราว่าความตื่นตัวและความกระตือรือร้นของแต่ละชาติต่อการเปลี่ยนแปลงของบริบทโลกมันชี้เป็นชี้ตายต่อความเป็นชาติต่างๆขนาดไหน สิ่งเหล่านี้เองครับส่งผลทำให้จีนนั้นอยู่ในยุคมืดเป็นเหมือนคนป่วยแห่งเอเชียต่อมาอีกร่วม100 ปี ตั้งแต่รัชสมัยเสียนฟงสู่การอวสานของราชวงศ์ชิงในปี 1911 ตลอดสมัยสาธารณรัฐก็คือ 1911 ถึง 1949 หรือแม้แต่การเข้าสู่ยุคแรกของจีนคอมมิวนิสต์ในปี 1949 กว่าที่จีนจะสามารถกลับมาได้ก็คือยุคเปิดประเทศในปี 1978 ในยุคของผู้นำรุ่นที่ 2 ของจีนหรือเติ้งเสี่ยวผิงครับ ทั้งหมดนี้หากก็มองย้อนกลับไปจะพบว่าตะวันตกเองไม่ได้มีการปิดกั้นการถ่ายทอดอารยธรรมและวิทยาการของพวกเขาเองเอาไว้หากแต่จีนเองครับรับวิทยาการดังกล่าวในระดับที่จำกัด และไม่ได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างก้าวกระโดดของโลก สิ่งนี้เองครับคือจุดตัดที่ทำให้จีนนั้นเสียเวลามากกว่า100 ปี คำถามก็คือแล้วเราล่ะครับในศตวรรษที่ 21 โลกในวันที่หมุนเร็วกว่าในวันนั้น พวกเราโชคดีครับในการที่เราได้รู้ได้เห็นโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแทบจะเรียลไทม์เพราะการสื่อสารทำให้เรารู้ว่าโลกที่อื่นนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่เราเรียนรู้อะไร จากประวัติศาสตร์การแข่งขันอารยธรรมระหว่างจีนกับโลกตะวันตก และเราเรียนรู้อะไรจากการปรับตัวของญี่ปุ่นในช่วงนั้น และ episode เหล่านี้ครับถือเป็นกรณีศึกษาเรื่องของการปรับตัวของโลกตะวันออก เมื่อโลกตะวันตกก้าวหน้า ชาติที่สามารถปรับตัวได้เท่านั้นจึงสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.